มันจบแล้วชีวิตของข้าจบลงแล้วข้าจะมาตายแบบนี้งั้นเหรอปัดผ่านขึ้นย้ายอะไรกันภาพลวงตางั้นเหรอขอบคุณค่ะนายท่านที่ช่วยเหลือพวกข้าวไว้ เทเลพอร์ตกากดงนั้นหลอข้าไม่คาดหวังเลยว่าพวกเจ้านั้นจะมีวิธีที่น่าตกใจแบบนี้ด้วยจูจูข้ารู้สึกว่าเจ้านั้นมีค่ามากกว่าเจ้าเอออีกเมื่อข้าจับเจ้าได้แล้วข้าจะทรมานเจ้าและบงังคับให้เจา้าบอกความลับของเจ้าทั้งหมดมาเหอจะคิได้จับข้างั้นหรอข้ากลัวว่าเจ้านั้นจะทำไม่ได้ ตอนนี้ข้านั้นรู้จุดอ่อนของร่างกายอมตะแสงดาวอันไร้สาระของเจ้าแล้วที่มาของความแข็งแกร่งทั้งหมดของเจ้านั้นก็คือประกายแสงโลกาของเจ้าเออตราบใดที่ข้าแยกเจ้าออกมาจากเจ้าเออเทคนิคของเจ้ามันก็ไร้ประโยชน์ฮ่าๆอะไรกันถ้าเจ้าทําได้ก็ลองทําดูสิเจ้าเออนั้นถูกข้ากักขังด้วยค่ายกลลำแสงขนาดใหญ่หกแท่งคราวนี้แม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพสงครามก็ไม่สามารถทําลายมันได้เจดีย์ทงเทียนทําลายค่ายกลนี้ซะ better than the rest just watch me grow put me to the test and watch me come some t e c t i c with my notes come aggressive all icon นนี่มันเป็นไปได้อย่างไรกันข้านั้นไม่สามารถมองระดับของเจดีทงเทียนได้เลยแต่ข้านั้นจะทำลายค่ายคนนี้ซะเจดี JD ทงเทียนดูดกึน้น เจ้ากำลังมองหาความตายอยู่เนาะกงเละเป็นความตายคิดที่จะทำร้ายนายท่านของข้างั้นหรอเจ้านั้นต้องข้ามศพข้าไปก่อนผวนมังกรทองคำข้อเทียนอุ้ยยังอยู่ที่นี่ตาแกเจ้านั้นอย่าคิดที่จะทำอะไรเลย พวกแกก็ดียังไงที่จะมาขวางข้าข้าจะฆ่าพวกแกให้หมดเลยข้านั้นต้องขอโทษเจ้าด้วยเจ้านั้นจะไม่ได้ฆ่าใครเลยสักคนพอเจ้าเอ๋ยนั้นถูกข้าเก็บใส่ในเจดีธงเทียนแล้วและร่างกายอมตะของเจ้านั้นมันก็ไร้ประโยชน์แล้วอะไรกันพอลังของข้าอันเสียงพระจันทรมินเจ้ารีบไปฆ่าตาแก่นั่นเลยค่ะท่านายท่านอะไรกัน ก็จบแล้วนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ mm hmm. และกดติดตาม mm hmm. เพื่อเป็นกำลังใจกับผมทำคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะรีบแปลให้อีกนะครับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บาย They say I'm way too obsessed, and I've got nothing left, and I'm not quite there yet. But those words they'll regret, cause I've got something.